วัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการเยอรมันมาสเตอร์ 2024 นะครับ ณ เทมโพโดรม เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมัน รายการนี้ทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2567 แชมป์เก่ารายการนี้เป็นกัปตันอาลีคาร์เตอร์ เอาชนะทอมฟอร์ด 10-3 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดเป็นโรเบิร์ตมิลกิน ทำ maximum break 147 แต้ม แชมป์รายการนี้รับเงินรางวัล 80,000 ปอนด์ รองแชมป์รับเงินรางวัล 35,000 ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดรับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์นะครับ ผลแข่งรอบ 32 คนประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 แข่งขันระบบ 5 ใน 9 เฟรม มีดังนี้ครับ นีล โรเบอร์สัน เอาชนะโจเพอร์รี่ 5-1 เฟรม นีล โรเบอร์สัน ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปรอพบคู่ระหว่างคาเรนวิลสัน พบกับเดวิดลิลลี่ ทอมฟอร์ด เอาชนะมาร์คเดวิส 5-2 เฟรม ทอมฟอร์ด ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปรอพบคู่ระหว่าง ฟางเฉินยี่ กับ สิงห์ชาดา คาเรนวิลสัน เอาชนะเดวิดลิลลี่ 5-1 เฟรม คาเรนวิลสัน ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับ นีล โรเบอร์สัน ฟางเฉินยี่ เอาชนะสิงห์ชาดา 5-2 เฟรม ฟางเฉินยี่ ผ่านเข้ารอบ 16 คน ไปพบกับ ทอมฟอร์ด ผลแข่งรอบ 16 คนประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ คู่ที่ 1 ไรอันเดย์ เอาชนะจูเลียนเลเคลิร์ก 5-2 เฟรม ไรอันเดย์ ผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปรอพบคู่ระหว่าง หยวนซื่อจุน พบกับซิจื้อฮุย คาเรนวิลสัน เอาชนะเนลโรเบอร์สัน 5-3 เฟรม คาเรนวิลสัน ผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปรอพบคู่ระหว่าง ฟางเฉินยี่ กับทอมฟอร์ด ซือจื้อฮุย เอาชนะหยวนซื่อจุน 5-3 เฟรม ซือจื้อฮุย ผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับ ไรอันเดย์ ฟางเฉินยี่ เอาชนะทอมฟอร์ด 5-3 เฟรม ฟางเฉินยี่ ผ่านเข้ารอบ 8 คน ไปพบกับคาเรนวิลสัน แชมป์เก่ากัปตันอาลีคาร์เตอร์เอาชนะ แซกซัวตี้ 5-0 เฟรม กัปตันอาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ 8 คนไปรอพบคู่ระหว่างแซมเครกี้พบกับ ฉีซือ จอห์นฮิกกินเอาชนะปืนพกสั้นมาร์คอันเลน 5-2 เฟรม จอห์นฮิกกินผ่านเข้ารอบ 8 คนไปรอพบคู่ระหว่าง เทพชยาอุ่นหนูและจัดทรัมป์ แซมเครกี้เอาชนะฉีซือ 5-4 เฟรม แซมเครกี้ผ่านเข้ารอบ 8 คนไปพบกับกัปตันอาลีคาร์เตอร์ จัดทรัมป์เอาชนะเทพชยาอุ่นหนูหรือ F1 5-2 เฟรม จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบ 8 คนไปพบกับพ่อมดจอห์นฮิกกิน ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบ 8 คนสุดท้ายนะครับ แข่งขันระบบ 5 ใน 9 เฟรม คู่ที่ 1 พ่อมดจอห์นฮิกกินพบกับสายปืนกลจัดทรัมป์ ไรอันเดย์พบกับซูจิฮุย คาเรนวิลสันพบกับฟางเฉินยี่ แชมป์เก่ากัปตันอารีคาร์เตอร์พบกับแซมเครกี้